เนี่ยมันไล่ไปบ้านเรา
ไม่ได้แบบบ้านเราบ้านเรารุ่ง เราจัดแดงนุ่งไม่ได้นะ
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยและเครือข่ายทั่วประเทศ
เห็นเมื่อวานมัน มันไล่ไปเนี่ยหัวเลย
นี่เลย
เสนอข่าวต้นชั่วโมง
มิดเลยตรงนี้
รู้เร็ว
ของจัด
ไอ้กอไก่ก็
ทุกสถานการณ์
นี่รถตู้จอดนี่
ขึ้นนั่นมามา
เออจอดติดร่มไม้ไม่ขึ้นโน่น
นี่เป็นเขาอ่ะตรงนี้
ก็เออมีเขา
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงสิบเอ็ดนาฬิกากับภูติศิริวุฒิครับ
มันก็เวนอยู่ตรงนี้ ไม่ท่วมเลย
กรมชลประทานเร่งสูบน้ำออกจากพื้นที่ชุมชน ช่วยลดผลกระทบให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคใต้
นั่นแหละต้องวางวิทยุเออโทรทัศน์แจกไว้ออกนี่
เฮ้ย นี่ด้วย
ครับ
มา
วันนั้นที่แม่โก้พูดอยู่ตรงนี้
เพียงยั่งยืน
กันกลาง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 
ขอเชิญร่วมงานเพื่อนพึ่งพาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ร่วมบรรจุถุงยังชีพพระราชทานจำหน่ายสินค้าจากร้านพึ่งพา
เนี่ยหนึ่งตรงนี้เรือตั้งแต่
ร้านพระบรมวงศานุวงศ์
ไว้นี่
อืมเนี่ย
และโครงการส่วนพระองค์รวมถึงร้านค้าอีก
เต็มเลย
จมเร็วจมเร็ว
มากมาย สี่ถึงแปด ธันวาคมนี้ สิบนาฬิกาถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
บ้านโพประสิทธิ์
ณ สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ จตุจักรกรุงเทพและยังสามารถเที่ยวงานออนไลน์ผ่านดับเบิลยูดับเบิลยู
อันนี้บากรอยนิดนึงเอาบากรอยเข้าไปเลย
ดอทสี่ถึงสิบห้าธันวาคมนี้ได้
อ๋อบักรอยแต่แล้วนะมันหลุมอยู่บักรอย
เออบากรอยหลุมอยู่
อือหือเป็นร้อย
มันสูงมากเลย
อืม
เน็ตประชารัฐโครงการที่จะสร้างความเท่าเทียมและทั่วถึงในการเข้าอินเทอร์เน็ต
อันนี้มันแม่น้ำตาปีแล้วนะ
มันเลย
เพื่อช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตเพิ่มศักยภาพทางเศรษฐกิจและสังคมของหมู่บ้าน
ดูดู ดู แม่น้ำตาปี
ให้ใช้เทคโนโลยีเพื่อการสื่อสารและสร้างอาชีพ สร้างรายได้การศึกษา
ตรงหูน้ำ
ไอ้นกยุงโกมาครับเลย
สาธารณสุข การเกษตรการค้าขายออนไลน์
อืมนกย่างหมาปลาเลย
การให้บริการของภาครัฐ
เสมอภาคเป็นธรรม
เขาใต้รูปอยู่เนาะเต็มเลยน้ำตาปี
ลดเหลื่อมล้ำคนไทยเท่าเทียม
แม่น้ำตาปี
ขยะโฟม
อยู่น้ำเลยเรื่องของคอนมาจากวันนี้
และพลาสติกเกิดขึ้นกว่า เจ็ดพัน
มัน
ตันต่อวันเป็นถุง
เจอแล้ว
มา
พลาสติกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์หรือ
คิดอะไรอย่างน้ำ
หกร้อย ตันต่อวัน
มันผ่านไกลฮั่นเลย
ที่ตามมา
เนาะ
คือไป
อืม
แล้ว
กีดขวางการระบายน้ำตามท่อ
ว่ามันเป็นผ่านเย้ย
แล้วยังมีสัตว์หลายชนิดกินพลาสติกเข้าไป
เออน้องกิ้ง
ตายอย่างน่าสงสาร
ไล่เจียวเนี่ยน้ำแดงไม่
ตกยางน้ำไม่เลือ
มากมายที่ตาย
เลือก
ไม่เจียว
ไล่เจียว
เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ทดแทนที่ทำจากวัสดุย่อยสลายง่ายตามธรรมชาติช่วยโลกกันนะคะ
ต้มเดียวนะต้มอยู่นู่น
คิดก่อนโพสต์จะโพสต์อะไรต้องคิดก่อน
แปลงนี้ ให้เจ้า <laughs>
ก่อนจะ
ที่ดินแปลงนี้ให้เช่าเลยก็จะเช่า
ต้องได้รับ
เต็มไปด้วยน้ำ
ยิ่งเป็นการโพสต์เกี่ยวกับเด็กเยาวชนต้องปิดบังใบหน้าเว้นเสียแต่ว่าเป็นการชื่นชมอย่างให้เกียรติ
เต็มไปด้วยน้ำ
ว่าไปแล้ว
รวมไปถึงการโพสต์ด่าว่าคนอื่นและเนี่ยเป็นเพียงส่วนหนึ่งของพรบคอมพิวเตอร์ที่มีผล
โอ้
น้ำทั้งนั้นเลย
ทั้งจำทั้งปรับคิดก่อน
หมู่บ้านหลังอันที่อยู่ข้างของได้
ต้องคิดก่อน
รอยลดลงแล้วนะแต่วันนี้นะข้างบ้านนั้นมันขึ้นรุ่งวันนี้นะ
กรมชลประทานเร่งสูบน้ำออกจากพื้นที่ชุมชน
อ๋อ
ช่วยลดผลกระทบให้กับ
นี่ไง
อืม
พี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาค
อร่อยขึ้นถึงกองได้แล้วนะ
นั่นนะของใจอันนิดนึงเลย
ใต้ ที่กำลังประสบภัยอยู่ในขณะนี้
มันขึ้นรุ่งว่านิดนึงเลย
นายทวีศักดิ์ ธนเดโชพลรองอธิบดีกรม
ลดลงตั้งนิดเลย เออหยอกหยอกตีว่าเลยคนนั้น
ว่าปัจจุบันยังคงมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ภาคใต้และ
อืม